ฉันว่าที่ลูกเราดิ้นแบบนี้คงกำลังบอกรักเราแน่ๆเลยค่ะขอบคุณนะครับที่คุณมีลูกให้ผมผมสัญญานะว่าผมจะดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุดเลยฉันต่างหากนะคะที่ต้องขอบคุณฉันะอยากมีลูกมานานมากแล้วแต่ว่าไม่เคยมีใครทำให้ฉันมีลูกได้จนฉันมาเจอคุณไงล่ะคะ ผมรักคุณมากมากนะฉันก็รักคุณค่ะงั้นเดี๋ยวผมไปทำข้าวต้มให้คุณดีกว่าคุณจะได้ดีขึ้นขอบคุณนะคะมาที่แรกกินข้าวต้มกันค่ะ โอ๊ยทีรัตน์เป็นอะไรครับ่อยไหมฉันฉันปวดห้องเหมือนจะคลอดเลยค่ะโอทีรัตน์ทีรัตน์ผมว่าไปหาหมอดีกว่าไปเร็วปล่อยไหมโอ๊ย หมอลูกและเมียผมเป็นไงบ้างคุณอาครับเตรียมใจไว้บ้างก็ดีนะครับคือว่าคุณแอนไม่สามารถข้อตามธรรมชาติได้เลยเนื่องจากอายุของคุณแอนที่มันเยอะแล้วอะครับหมอจะต้องต้องอะไรหรอหมอหมอถ้าเป็นแบบเนี้ลูกกับเมียผมจะปลอดภยัยไหมนี่ก็เข้าไปไหนแล้วหมอหมอทำาังนี่ยหมอคุณอาครับใจเย็นก่อนนะครับคือว่าตอนนี้เรากำลังผ่าข้อในคุณแอนอยู่ มันเป็นวิธีเดียวที่ทําให้คุณแอนได้ตอนนี้แม้ว่ามันจะเสี่ยงมากคุณอามถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีอาจจะต้องมีหนึ่งคนที่ไม่รอดนะครับแต่ถ้าโชคดีทั้งสองคนจะปลอดภัยครับหมอหมอหมอทำยังไงกได้ให้ลูกและเมียผมปลอดภัยทำยังไงก็ได้กี่บาทผมก็ยอมหมอหมอช่วยนะหมอผมขอด้องได้ครับหมอจะทําให้เต็มที่เลยนะครับคุณอาใจเย็นก่อนนะขออนุครับ นพี่อามเป้ยเป็นไงบ้างจ๊ะพี่ทำไงดีอะเมื่อกี้หมอบอกว่าต้องมีหนึ่งคนนี้ไม่รอดจ๊ะพี่เสียงกันไปไม่ได้จริงๆจ๊ะพี่ทำไงดีจ๊ะพี่อามพี่ใจเย็นก่อนนะมันอาจจะไม่มีใครเป็นอะไรเลยก็ได้ แต่หมอบอกว่าแอนแก่แล้วโอกาสรอดก็ยากจาก้ะตอนนี้พี่ตายแทนแอนกับลูกได้พี่ก็ยอมนจ๊ะพี่ใจเย็นก่อนนะหนูเชื่อว่าปฏิหารมีจริงจะต้องไม่มีใครเป็นอะไรแนะ่ๆไม่เป็นไรนะพี่อย่าหมอกรมา ไตรงนนีี้เ่ยก็ภรรยาผมคลอดนะครับผมก็เลยอยู่ตรงนี้ฮะภรรยาไอ้คนที่กำลังคลอดอยู่เนี่ยมันเป็นเมียผมอย่าบอกนะว่าแกเป็นชู้อะอย่านะคะฉันว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ พี่ชายฉันเนี่ยน่าจะคนละคนกับภรรยาของคุณนะคะไม่ใช่ได้งไงอย่ามาช่วยโกกันหน่อยเลยก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันมาล้อมีกัยผมเนี่ยพนะคะคุณมิงเรียนหรือเปล่าคะคือฉันจะมาแจ้งข่าวร้ายนะคะเสียใจด้วยนะคะภรรยาและลูกของคุณเสียชีวิตระหว่างผ่าคลอดค่ะถ้าคุณมิงเรียนทำใจได้แล้วเนี่ยก็ตามดิฉันมาได้เลยนะคะ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้พราะแกคนเดียวเลยคุณครับผมขอโทษนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันจะเกิดเรื่องแบบนี้พ้อยมันไม่น่าเลยพ้อยพลอยพ้อยเหรอคะก็ใช่ไง มาทำเป็นไม่รู้จักหน่อยเลยเดี๋ยวครับคุณพรายาลผมอ่ะชื่อแอนนะครับไม่ใช่พลอยฮะแอนแอนไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าผมเข้าใจผิดอ่ะสวยนะผมขอโทษนะขอโทษ โคุณอาครับเชิญในห้องได้เลยครับคับหมอที่รักคะดูลูกเราสิคะน่ารักไหมน่ารักมากเลยครับคุณ เห็นไหมล่ะคะหนูบอกแล้วว่าต้องไม่มีใครเป็นอะไรโชคดีมากเลยนะครับที่ร่างกายของคุณแอนแข็งแรงดีแถมใ,ใจสู้มากๆด้วยรวมถึงจ้าตัวน้อยด้วยครับขอบคุณมากนะครับหมอขอบคุณจริงๆครับยินดีด้วยนะครับคุณน้ำคุณได้ลูกผู้ชายครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเรียกหมอกับพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยนะได้ครับขอ,ขอตัวนะครับเฮ้ลูก ที่รักคะถึงฉันจะแก่เนี่ยแต่หัวใจฉันยังไหวนะคะฉันรักคุณนะต่อไปอะ่ะฉันคงรักคุณที่สุดไม่ได้แล้วล่ะคะ่ะทำไมล่ะครับ <c oughs> ก็เพราะว่ามีเจ้าอามตัวน้อยมาให้รักอีกคนน่ะสิคะ <c oughs>